นี่ชักคนนะ
นี่ ชบา
คงจำแม่น
ชบาน่ะมาหาพี่ไพวันทุกวันเลย ชบามีเรื่องอะไรหรือเปล่า
นี่พี่ไพรวัน ชบาน่ะอยากจะถามพี่ว่าตอนนี้ชบาน่ะโตเป็นสาวหรือยังจ๊ะพี่
ถามว่าโตเป็นสาวหรือยัง ก็โตเป็นสาวแล้วนี่แล้วทำไมเหรอ
โตแล้ว แล้วสวยหรือเปล่าจ๊ะ
หน้าตาก็สวยดีโตเป็นสาวแล้วก็ต้องสวยนะสิ
สวยเหรอพี่ไพรวัน
ใช่ ชบา
แหม ยืนแย่กันจังเลย
เดี๋ยวจะชบาพี่ถามพี่มั่งหลบไป พี่ไพวัน แล้วฉันอะโตเป็นสาวหรือยังจะพี่
เองน่ะเหรอ
จะพี่
เองน่ะยังเล็กมาก
โอ้ อดมีผัวเลยกู
นี่พี่ไพรวัน พี่รู้ตัวหรือเปล่า ว่ามีคนในหมู่บ้านเนี้ยเขาแอบชอบพี่ด้วยแหละจ้ะ
เป็นความจริงเหรอ
จริงจ้ะพี่
แต่ว่าพี่น่ะไม่รู้มาก่อนเลยนะ และพี่อยากจะรู้ว่าหน้าตาน่ะเขาน่ะเป็นอย่างไรแล้วสีผิวเขาน่ะขาวหรือเปล่า
เอางี้เลยไหมรู้ชื่อเลยดีกว่าดีไหมจ๊ะพี่ เดี๋ยวถ้าเกิดชบาบอกพี่ไพรวันไปแล้วพี่ไพรวันน่ะอย่าตื่นเต้นนะแล้วก็อย่าดีใจเกินหน้าเกินตานะจ๊ะ
ก็ได้จ้ะถ้าอย่างนั้นเจ้าบอกมาเลย
คือว่า คนที่เขาแอบรักพี่ไพรวันน่ะ ก็ คือ ชบาเองล่ะจ้ะ
ชบา
จ้ะพี่
โธ่ เจ้ารู้หรือเปล่าพี่น่ะ ก็รักเจ้าเหมือนกันนะ
รักเหรอพี่ไพรวัน
ใช่จ้ะชบา และทำไมพี่จะไม่รักเจ้าล่ะก็เพราะว่าเจ้ากับพี่เป็นพี่น้องกันเป็นคนบ้านเดียวกันยังไงพี่ก็ต้องรักเจ้าเหมือนพี่เหมือนน้องอยู่ดีนั่นแหละ
ไม่ยอมอ่ะชบาไม่ยอมจริงๆด้วยก็ชบาน่ะไม่รักพี่ไพรวันแบบพี่น้องซะหน่อยนี่
แล้วเจ้ารักแบบไหนนะชบา
ก็ชบารักพี่ไพรวัน แบบเป็นผัวเมียกันน่ะ
ไม่ได้นะชบา เจ้า